คอมพิวเตอร์ เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถเข้าใจคำสั่ง รับข้อมูล ประมวลผลข้อมูล และได้ผลลัพธ์เป็นสารสนเทศ ปัจจุบันมีการนำคอมพิวเตอร์มาใช้งานกันโดยทั่วไปในชีวิตประจำวัน ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างมากมายขึ้น การใช้คอมพิวเตอร์ในการทำงาน ทำให้สามารถทำงานได้อย่างรวดเร็ว ช่วยประหยัดเวลา มีความถูกต้องแม่นยำ โดยเฉพาะงานบางอย่างมนุษย์ไม่สามารถทำได้ จึงต้องอาศัยความสามารถของคอมพิวเตอร์ให้ทำงานแทน ในการเรียนรู้ว่าระบบคอมพิวเตอร์ทำงานอย่างไรนั้น ก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจถึงองค์ประกอบหลักของคอมพิวเตอร์เสียก่อน ซึ่งโดยทั่วไปคอมพิวเตอร์มีองค์ประกอบหลัก ห้า ส่วน ได้แก่ หนึ่ง หน่วยรับเข้า Input Unit สอง หน่วยประมวลผลกลาง Central Processing Unit สาม หน่วยความจำ Memory Unit สี่ หน่วยเก็บข้อมูลหรือหน่วยความจำรอง Storage Unit ห้า หน่วยส่งหรือหน่วยแสดงผล Output Unit ซึ่งในวิดีโอชุดนี้จะกล่าวถึงหน่วยส่งออกหรือหน่วยแสดงผล Output Unit เท่านั้น หน่วยส่งออกหรือหน่วยแสดงผล Output Unit เป็นหน่วยที่ทำหน้าที่แสดงข้อมูล หรือสารสนเทศที่ผ่านการประมวลผลจากคอมพิวเตอร์ ซึ่งอาจจะอยู่ในรูปของข้อความ กราฟิก ภาพ เสียง หรือวิดีโอ อุปกรณ์ส่งออก Output Device หมายถึง อุปกรณ์ที่ใช้สำหรับแสดงผลลัพธ์ที่ได้จากคอมพิวเตอร์ โดยจะแปลงข้อมูลที่ผ่านการประมวลผลแล้วให้อยู่ในรูปที่มนุษย์เข้าใจได้ อุปกรณ์ส่งออกที่สำคัญมีดังนี้ จอภาพ Monitor เป็นอุปกรณ์ส่งออกที่นิยมใช้กันมากที่สุด ใช้สำหรับแสดงภาพ ข้อความ และกราฟิกต่างๆ จอภาพที่นิยมใช้ในปัจจุบันจะต้องมีลักษณะบาง เคลื่อนย้ายสะดวก และใช้พลังงานน้อย โดยปัจจุบันมีที่นิยมใช้กันอยู่สองชนิด คือ จอ แอล ซี ดี และจอ แอล อี ดี จอ แอล ซี ดี Liquid Crystal Display เป็นจอภาพที่มีลักษณะแบน เนื่องจากไม่มีหลอดภาพ แต่ใช้คุณสมบัติของผลึกเหลวในการแสดงผล โดยผลึกเหลวไม่ได้เป็นแหล่งกำเนิดแสง แต่อาศัยแหล่งกำเนิดแสงอื่นที่ส่องมาจากด้านหลัง โมเลกุลของผลึกเหลวจะได้รับการกระตุ้นจากกระแสไฟฟ้าให้บิดตัวในองศาที่ต่างกัน และแสดงสีที่แตกต่างกันออกมา จอ แอล อี ดี Light Emitting Diode เป็นจอภาพที่ใช้เทคโนโลยีการแสดงผลแบบเดียวกับจอ แอล ซี ดี นั่นคือ ใช้คุณสมบัติของผลึกเหลวในการแสดงผล ต่างกันเพียงชนิดของแหล่งกำเนิดแสง จะใช้หลอดไฟชนิด แอล อี ดี ซึ่งมีคุณสมบัติให้แสงที่มีความเข้มกว่า ทำให้ได้ภาพที่มีสีสันสดใสและคมชัดกว่า รวมทั้งประหยัดพลังงานกว่าอีกด้วย ปัจจุบันมีการพัฒนาให้จอภาพสามารถใช้งานได้ในระบบสัมผัส ซึ่งเรียกว่า จอสัมผัส หรือจอทัชสกรีน ซึ่งเพิ่มความสะดวกในการใช้งานมากยิ่งขึ้น จอสัมผัสจัดเป็นอุปกรณ์ที่เป็นทั้งหน่วยรับเข้าและหน่วยส่งออก เครื่องพิมพ์ พรินเตอร์ เป็นอุปกรณ์แสดงผล โดยจะแปลงข้อมูลที่ผ่านการประมวลผลแล้วจากคอมพิวเตอร์ และแสดงผลออกมาบนกระดาษ ซึ่งเครื่องพิมพ์มีหลายชนิด ดังนี้ เครื่องพิมพ์อิงค์เจ็ต Inkjet Printer การแสดงผลจะสร้างภาพโดยการพ่นหมึกลงบนพื้นผิวกระดาษด้วยความเร็วสูง ทำให้ได้งานที่มีคุณภาพและรองรับสีสันที่หลากหลาย เครื่องพิมพ์เลเซอร์ Laser Printer เป็นอุปกรณ์แสดงผลที่ใช้เทคโนโลยีเดียวกับเครื่องถ่ายเอกสาร คือจะใช้แสงเลเซอร์ในการสร้างงานพิมพ์ที่มีคุณภาพสูง เหมาะกับงานพิมพ์ที่ต้องการผลลัพธ์รวดเร็วและมีคุณภาพสูง เครื่องพิมพ์สามมิติ ทรี ดี Printer เครื่องพิมพ์จะรับข้อมูลรูปทรงชิ้นงานจากโปรแกรมสร้างโมเดลสามมิติ ในขณะพิมพ์ เครื่องจะพ่นสารเติมแต่งซึ่งอาจเป็นสเปรย์พลาสติกเหลวหรือวัสดุอื่น เรียงเป็นชั้นๆ จนได้รูปทรงตามต้องการ นอกจากเครื่องพิมพ์ที่กล่าวมาแล้ว ยังมีเครื่องพิมพ์อีกหลายชนิดที่ใช้ในงานเฉพาะ ได้แก่ เครื่องพิมพ์เทอร์มอล Thermal Printer ซึ่งใช้สำหรับพิมพ์สลิปการทำรายการในเครื่องฝากถอนเงินสดอัตโนมัติ พลอตเตอร์ เป็นเครื่องพิมพ์สำหรับงานพิมพ์ที่มีขนาดความกว้างของงานมากกว่างานพิมพ์ปกติ เช่น แผนที่รูปภาพแบบก่อสร้าง การเขียนแบบทางวิศวกรรม และอื่นๆ อุปกรณ์ส่งออกเสียง Audio Output Device ทำหน้าที่แปลงข้อมูลเสียงซึ่งอยู่ในรูปแบบดิจิทัลไปเป็นเสียงที่มนุษย์สามารถเข้าใจได้ อุปกรณ์ส่งเสียงที่นิยมใช้กันมากได้แก่ ลำโพง และหูฟัง